สวัสดีครับผม ผมสีมอนินเตอร์รายงานตัวพี่น้องนะครับ นี่มารับจอบขุดคลองพี่น้องสิเป็นโค้งน้องหน้ากับว่าแมนครับเจ้าของเพิ่นมันเพิ่นเฮ็ดคู่ปลูกต้นไม้ครับปลูกของอยู่ของกินครับ หลายคลองพี่น้อง หลังจากเดินทางมาได้สองสามวันแล้วครับครับ งานก็ออกแบบไม่นี่ครับเฮ็ดคลองสิบสิบกับคลองขางพี่น้องแปดคลองพี่น้อง ราคาก็ย่อมเย่าพี่น้องคุยกันได้ นี่ครับขั้นดินปลูกต้นไม้คลองเลี้ยงปลาความคิดดีของเพิ่นอยู่ครับ คนขยันหมั่นเพียรราคาเป็นไงครับพี่น้องอันเฮ็ดหลายเนี่ยก็บอกกันได้ครับเฮ็ดคำซุมื้อเจ้าเก่านะครับผม สุดหล่อแห่งตระกูลโกเบโก้ร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นนี้หายากหายากซ้ำทองนี่พี่น้องรุ่นนี้หาซื้อยากครับ เพราะว่าถือมันก็บ่แม่นกันสภาพดีเขาก็บ่ขายให้คือเก่าครับ เดินทางมาสามมื้อแล้วพี่น้องยังบ่ทันแล้วอยู่นี่ครับใครต้องการขุดคลองลอกสระถมทีพี่น้อง <coughs> ก็ขอขอบคุณอาจารย์มะลิครับบัตรสลายเรามีไอเดียดีๆให้มาขุดคลองให้ครับปลูกต้นไม้นี่ครับมันจะแล้วนะครับมื้ออื่นจักสิแล้วบ่แล้วพรุ่งนี้ไม่รู้จะแล้วบ่แล้วบ่รู้กัน นี่นะครับ ลึกสองกว้างสองพี่น้อง ลึกสองกว้างสองยังบ่ทันแล้วครับกำลังเป็นรูปเป็นร่างครับใครต้องการสั่งไอเดียสวยๆหรือสิขุดสระใกล้ถมที่ครับ ติดต่อผมครับเสี่ยมวลอินเตอร์ครับพี่น้องเฮ็ดก็บ่ถือว่าสุดยอดครับเพราะว่ามันบ่มีปีกครับเฮ็ดตามธรรมชาติเฮ็ดตามราคาครับลึกสองกว้างสองพี่น้องมีเบิร์มมีเม็ดพอได้ปลูกเราจะปลูกลงไอ้อู้เราจะปลูกไอ้มังกรเราคนขยันครับเราเป็นครูนำครูสอนเด็กน้อยครับแฟนเราก็คนออกไอเดียดีครับพี่น้องเป็นไอเดียของเพิ่นแหละครับ สั่งตำนาน นี่แหละเขาเอิ้นว่า คนของแท้พี่น้องถ้าว่าเฮ็ดก็เฮ็ด บ่มีเปลี่ยนแปลงบ่มีปอกหลอกครับผมบ่มี ตะเลาะตะแหละ สนุกครับกับใจเย็นครับพี่น้อง บิ๊ก คนโก้ครับ โฉมยง ไอ้นี่จะเป็นรุ่นพิเศษพี่น้องร้อยสี่สิบนี่ครับใครต้องการ ถมทีขุดคลองครับติดต่อเสี่ยมนครับผม เสี่ยมวลอินเตอร์คนรอทุ่งหลวงพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับเด้อ ใครมักใครชอบก็โทรไม่ทักมาเลยครับ ครับ ขอฝากคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ครับ ของแท้พี่น้องเสี่ยมวลอินเตอร์ครับรายงานตัวครับสวัสดีครับฝากคลิปต่อไปครับ